เหรอฮะนี่เรารู้ว่าการนั้น
ต้องนึกถึงพื้นเพของเราด้วยนะบอกว่า
ใช่
เราเกิดมายังไงตอนเด็กๆเราเกิดมากับเป็นพ่อแม่แบบไหนคุยกับพ่อแม่แบบไหนบ้านเป็นยังไงบ้านสมัยก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องคือนึกภาพออก
ครับ
อือฮึ
หมดเลยอะไรเงี้ยตุ้ยก็เหมือนกัน
นี่ เพิ่งรู้ถึงความพิถีพิถันในการเป็นดารานะว่าไม่ใช่ดาราเนี่ยบทจะมานึกจะมาเล่นภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งด้วยความละเอียดของผู้กำกับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องเริ่มไปเรียน acting ใหม่เริ่มเปลี่ยนความคิดของคุณสมัยเพื่อจะให้ตรงกับบทนั้น
ใช
ใช่ครับพี่เราสามารถหลับตาแล้วเราก็นึกออกเลยว่าแค่เราอ่านบททั้งเล่มอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะนึกภาพก่อนที่จะถึงวันถ่ายทำอ่ะ
่ ก่อนหน้านั้น
เรานึก location ออกหมดเลยว่าเราต้องไปถ่ายยังไงยังไงซึ่งวันถ่ายก็เป็นอย่างที่เราคิด
ใช่ เป็นอย่างที่คิดเหมือน
นะฮะ
ซึ่งแบบมันซึมซับเข้าไปถึงข้างใน
สำหรับตุ้ยอะจ๊ะภาพยนตร์เรื่องแรก
ครับ
เป็นยังไง
ก็อย่างที่บอกว่าด้วยมันมีบางส่วนบางจุด ของตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่งมันมีอะไรที่มันคล้ายคลึงกับตุ้ยอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยมันก็เลยพอจะจับตัวเองมาใส่อยู่ในบทนี้ได้ง่ายมากขึ้นแต่ก็ต้องมีการคำทางอยู่โดยการมีการเวิร์กช็อป
ครับ
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปกันพอสมควร
อยู่ร่วมกันครับผม
วันนี้ภาพยนตร์ไทยเยอะเหลือเกินครับเขาเรียกว่าปีนี้เป็นปีแห่งภาพยนตร์ไทยเลยแหละครับ2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องกอด อยู่ตรงไหนฮะ
ส่วนเกินให้กลายเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งในหลายๆจุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ผมมั่นใจว่ามันจะมีในหลายรูปแบบหลายอารมณ์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเศร้าตลกหกฮาอะไรเงี้ยซึ่งผมมั่นใจในผู้กำกับของผมครับคือพี่คงเดชของผมนั่นเองนะฮะ ครับซึ่งเขาคิดได้อย่างไร
ใช่แล้วเรื่องนี้จะลุ้นตลอด
แล้วเขาทำมาได้ก็ต้องดูแต่สำหรับพี่มีคำถามสำหรับหนูถ้าสำหรับหนูมาเล่นหนังเนี่ยคนดูทั้งประเทศกำลังจะต้องคิดว่าหนูต้องมีโป๊โป๊ หนูจะต้องมีแอบเซ็กซี่หนูจะต้องมีโป๊โป๊เรื่องนี้คนดูจะได้เห็นหนูโป๊โป๊ไหม
อืม
ไม่น่าจะพลาด
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คือมันจะออกไปในรูปแบบตามเนื้อเรื่องไหมครับพี่มดดำ
จริงๆแล้วเรื่องนี้จะบอกว่าบทเนี่ย
บอกว่าให้หาผัวใหม่ไปเลย
มันมีแหละมันมีคำพูดหลายคำพูดที่กระแตอยากจะพูดเหมือนกันอยากให้ไปดูรู้สึกว่าตัวนาเองอ่ะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตัวกระแตมาก
คือก็ไม่มีใครมองอะไรของเขาเลยอะ
เซ็กซี่มีไหมเซ็กซี่วาบวิวมีไหม
คิดแต่เรื่องนั้นอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
มีเธอสิคิดว่าวิวตลอดเวลาฉันกำลัง
เอ้าพี่
นี่เขามีนะจะบอกว่าพี่ๆต้องไปดูเขาแก้ผ้านะ
ถามน้อง มีตุ้ยแก้ผ้าแล้วหนูล่ะสมมติพวกหื่นๆเนี่ยอยากจะดูหนูมีบ้างไหม
อะไรนะคะต้องไปดูในหนัง
ในบทโป๊ะมีไหมฮะ
ต้องไปดูในหนังแต่ว่า
วันที่
ไม่โป๊แบบไม่โป๊แน่นอนค่ะ
ละ ถ้าสมมติพี่จะถามกระแตบ้างดีกว่าถ้าสมมติจะบอกว่าให้คน ประเทศไทยเนี่ยมาดูเรื่องกอดเนี่ย หนูจะบอกว่าจุดเด่นของหนังหนูอยู่ไหน
คือมันเป็นเดือนของความรักนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนที่ จริงๆแล้วมันไม่ได้ตั้งใจที่จะรักกันนะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เออว่ะพอ เขาไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ยเหมือนเราขาดอะไรไปมันก็คือคำว่ากอดนั่นเองคือเรื่องนี้ถ้าเกิดไปดูแล้วจะลุ้นว่าเมื่อไหร่
มันถึงจะลงเอยกัน
พระนางอ่ะจะได้
จะลงเอยกันนะ
ซึ่งมันไม่รู้ตัวกันนะพี่ทั้งคู่เลยว่าชอบกันรักกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปดูหนังเธอก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเมษาฉันเล่นหนังเธอกลับมาดูหนังฉัน
จริงป่ะครับ
เพราะฉันจะเล่นหนังแล้วเมษานี้หนังฉันเข้าโรงแล้ว
เรื่องอะไรพี่
ฉันเล่นเป็นผีแกเล่นเป็นคนน่ะ
เอ้าพี่บางทีเขาเล่นเป็นผีเขาก็
เดี๋ยวแกก็ดู
จี๊ดจ๊าดกันนะพี่ มีเซ็กซี่ป่ะพี่มีเซ็กซี่
นะ โอ้จะไปเซ็กช่วงไหน อ่ะแล้วตุ้ยเอ้ย
ครับ
วันที่21กุมภาพันธ์นี้หนังเข้าแต่จ๋า21กุมภาพันธ์นี้หนังเข้าอยากให้หนูฝากอะไรหน่อยครับ
ครับผม ได้ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกของผมนะฮะแล้วก็เรื่องที่เท่าไหร่ไม่รู้ของกระแตนะฮะ
9 ค่ะ
9แล้วเหรอ
ค่ะ
เรื่องที่9ฮะแล้วเป็นผมมั่นใจในรูปแบบใหม่ของกระแตแน่ๆคุณจะไม่เคยเห็นบทบาทใหม่ๆใน
9
ความเป็นกระแตนะฮะแล้วก็ อยากให้ไปดูนะครับความแปลกวิธีการนำเสนอของพี่คงเดชเขามีหลากหลายมากมายครับผมฝากไว้ด้วยครับ21 กุมภาพันธ์
ครับคงจะเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับที่ให้แง่มุมอะไรหลายๆอย่างว่าอย่างที่ตุ้ยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบในตัวเราเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะต้องอยู่กับมันอย่างนี้หรือเปล่าถ้าตามความเข้าใจของมาดาม
ใช่ครับ
เท่าที่มาดามได้ดูหนังตัวอย่างได้ดูไตเติ้ลอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาดามจะไปดูครับวันที่ 21 กุมภาพันธ์สำหรับภาพยนตร์เรื่องกอดวันนี้ขอบคุณตุ้ยแล้วก็กระแตมากๆครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมากับคุยกันทันข่าวครับ
ใครสักคน เคียงข้างในคืนเหน็บหนาว แต่ที่ไหลเบาๆให้พออุ่นใจ ไม่ต้องมีคำพูดสักคำ